หายไปนานมากค่ะ พอล ภัทรพล จากพระเอกชื่อดังสู่นักธุรกิจในอายุ สี่สิบสอง ปีแล้วล่ะค่ะ ห่างหายจากหน้าจอทีวีไปนานมากๆเลยทีเดียวค่ะ สำหรับพระเอกลุคอบอุ่น พอล ภัทรพลศิลปาจารย์ ที่เรียกได้ว่าหันหลังให้กับวงการบันเทิงแบบถาวรไปแล้วล่ะค่ะ หลังได้สร้างสมผลงานไว้มากมาย ในฐานะนักแสดงอิสระประกบคู่กับนางเอกแถวหน้าของวงการมาแล้ว และมากหน้าหลายตา อาทินุ่นวรนุช อ้ำพัชราภา กบสุวนันท์ ก่อนที่จะโบกมืออำลาวงการ ปล่อยให้คนรุ่นใหม่ขึ้นมาแทนที่ ในขณะที่ตนเองก็ผันตัวเอาดีด้านการลงทุน